แรกก็ติดแล้วครับเพื่อน เอาไม้ค้ำหน้าหลังครับจะวินล้อขึ้นครับ ดูมันจะขึ้นไหมครับ ไม้นี่มันค้ำอยู่เงี้ยครับ ก็ยกดำนะครับ พอยกดำเสร็จแล้วล้อมันจะลอย นี่ก็ยังไม่ลอยครับ สุดยังล่ะ มันดันมาลอยเลยต้องต้องวินทางนี้ ลอยล้อล้อพิษวินทางนู่น วินพิทาง เดี๋ยววินฝั่ง ทางมันบ่ลอยยังวะมันมาลอยทางนี้วะ <laughs> มันต้องข้ามไปทางนู่น ยังเหลือหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวมาวินใหม่ครับเมื่อกี้ ตรงนี้ ทางไหมทางไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ครับมัน มันยกครับแต่ยกขาล้อนู่นจะผมให้มันยกล้อนี้ครับ เปลี่ยนเอาไม้เอาไว้ฝั่งนี้ครับ พอพอล้อมันยกแล้วเราก็หาอะไรนะหมุนไว้ ไม้ลื่นออกครับ พอพอ เดี๋ยวหาอะไรมาลองครับมันยกล้อขึ้นเนี่ยนะครับ ต้อง <laughs> ว่าจะหาไม้ไม่ได้แล้ว ขึ้นได้แล้วครับ ก็ไม้ก็ไม่ต้องแล้วครับ ทิ้งไว้ก่อน ดินมันโล่งครับดินเหนียว สองรถได้เรื่องเลยครับดินหนัก เดี๋ยวไม้ขึ้นครับ ใช้ไม้วินเนาะ ไปแล้ว อ๋อเมื่อกี้ติดครับ เทดินลงครับแล้วก็วินขึ้น ช่างพีทก็ทำการเขี่ยดินให้เหมือนเดิมนะครับดังนั้นมันจะระเกะระกาไปหมดเลยครับ ก็ตักขึ้นรถส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่งก็เขี่ยทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวรถเกรดมันเกรดอีกรอบนึงครับ นี่เราก็ทำการ เดี๋ยวเอาเอาไปใส่ดินอีกครับผมทีนี้ก็เขี่ย เขี่ยออกดีกัน เขี่ยดีๆอยากเขี่ยก่อน ได้ประมาณ สามเที่ยวแล้วครับเที่ยวที่สี่ เดี๋ยวช่างพีทก็ ขุดไปเรื่อยๆครับเขาประมาณห้าหกสิบรถเนี่ยก็ได้สามรถแล้วครับผม ไปเรื่อยๆครับคันเดียวครับครับลุ้นกันไปเรื่อยๆใส่ไปเรื่อยๆครับเราไม่รีบครับผมเนี่ยซ่อมเสร็จแล้วก็มาทำงานกันต่อ